ครับ
แฮปปี้เบิร์ดเดย์หัวหน้าอีกจักรอบ
เอา happy birthday อีกแล้ว
จ้า
เอามา day หลายเทียแต่สู
เอาใจไว้ก่อนช่วงนี้เพราะว่า
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. อธิษฐานก่อนค่ะหัวหน้า
สาธุเด้อ ขอให้แฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย ขอให้พี่น้องที่กำลังเบิ่งอยู่ขณะนี้ ขอให้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆคน
จ้า
ที่มีส่วนเกี่ยวของในการสร้างสรรค์สนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยทุกๆท่านบอย ศิริชัยปัจจุบันอายุ 32 ปี ขอให้พี่ให้น้อง มีเงิน 32 ล้านหอดมือหอดกระเป๋าสุขูสุคนเด้
สา
อ สาธุ
ธุ
ตกมาปีนี้กายหัวหน้าบอยได้เมียเด้อสาธุ
สาธุคืออยากได้อยู่ตัวพออยากได้อยู่
อยากได้พ่อก็อยากได้หลานคือกันเฮ็ดเป็นบ่น้อลูกกูเนาะ
อยากได้เมีย อยากได้เมียไปหาจีบอันจีบสาวหมอลำว่าอยากให้มาเป็นนางเอกหมอลำอยากให้มาเป็นเมียเขาก็บ่มาเขาอยากได้เป็นเมียผม
โอ้ญาติได้ผัวกี่ที่เนาะ
เอา
จ้า Happy birthday
Day to you.
สมพ่อไม่ได้เล่นแต่ตลกค่ะล่ะขี้ไก่มูให้
เอา